สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะสำหรับวันนี้นะคะ JK โน มาแนะนำบ้านสวยๆ พื้นที่กว้างๆค่ะ อยู่ที่เขาขยายบ่อวิน จังหวัดชลบุรีนะคะ เป็นบ้านแฝดชั้นเดียวอยู่ในหมู่บ้านธนาวันเพชร เขาขยายบ่อวินนะคะ พื้นที่กว้างขวางมีพื้นที่ข้างบ้านนะคะสำหรับการจัดสวนปลูกต้นไม้ได้นะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ แปดสิบหกจุดสอง ตารางวาค่ะ ราคา สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ เป็นบ้านแฝดชั้นเดียวค่ะ ตัวบ้านนะคะมี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวและ หนึ่ง ที่จอดรถนะคะ พร้อมของแถมมากมายเลยค่ะ หิ้วกระเป๋าเข้าไปอยู่ได้เลยนะคะ และยังมีบริการยื่นกู้ให้ด้วยนะคะทุกท่าน รายการสำหรับของแถมนะคะ เจ้าของเดิมต้องการแถมแอร์ให้ สอง ตัว ปั๊มน้ำ ถังสำรองน้ำ มุ้งลวด เหล็กดัด และผ้าม่าน เฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านทั้งหมดเลยนะคะ ตามภาพเลยค่ะ ให้หมดเลยนะคะ ท่านใดสนใจบ้านแฝดชั้นเดียวหลังนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อเข้าไปดูพื้นที่จริงก่อนได้ค่ะ หรือต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติม สามารถคุยกับผู้ขายได้โดยตรงเลยนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยค่ะ JK โน ได้ใส่รายละเอียดของบ้านและเบอร์ติดต่อผู้ขายนะคะ ให้ไว้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจนะคะ ส่วนแอดมินเองมาแนะนำเท่านั้นค่ะ ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ